สอย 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 พี่น้องฟังสอย นกแตดแต้ โอ้ย นอนอื่นซะไป สอย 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 พี่น้องฟังสอย นกจิบ นกจิบ มันตัวน้อยโพด เอาใหม่ เอาใหม่ เอานกอันใหม่ <laughs> สอย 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 พี่น้องฟังสอย นกพิราบบินขวาง โอ้ย ตัวใหญ่บ่วะ พิราบ เออ เอานกพิราบน่ะ มันตัวใหญ่ขึ้นแล้ว นกพิราบบินขวมปลายกุง กระเทยลงพุงว่าเจ้าของมีลูก ส่ำนี้ก็ว่าสอยพี่น้อง <laughs> มีกระเทยเบิ่งบ่เนาะเนาะ โอ้ ระยะนี้จักเป็นอีหยังนี่พี่น้อง เป็นรู้สึกว่ากินบักส้มบักแซวดีดี บักขาม บักขามแช่อิ่ม จักอิ่มบ่อิ่มแล้วบ่ทันได้กิน กินบักส้มบักแซวดีดีระยะนี้ หรือแม่นเมียเจ้าของมีลูก เมียเจ้าของท้องบ่จั่งใดเด้ บ่นะ ก็พาไปเฮ็ดหมันกับมือแล้ว หรือแม่นท้องกับผู้อื่นวะ เมียน้อยท้องบ่ บ่มี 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 <laughs> อยากซื่อๆ นี่ล่ะ แจ่วปลาเซากินกับหยังก็แซ่บพี่น้อง นี่ล่ะ ดึกถิ่มซะบ่ โพดแล้ว โพดแล้ว บ่มีเวียกพี่น้อง กินมะขามสู่พี่น้องเบิ่งส่ำนี่ล่ะ โอ้โห อย่าสิคิดว่าเจ้าของมีท้องเด้อกระเทยนะ ลงพุงซื่อๆ กินเบียร์หลาย คันบ่ซั้นก็มันกินผู้ชายหลาย มันก็เลยพุงใหญ่ <laughs> เอาส่ำนี้แหละพี่น้อง มื้อนี้บ่ขายของเด้อ บ่ได้โฆษณามื้อนี้ แล้วผู้ใดอยากได้ก็คลิกลิงก์เทิงๆ นี่ครับ สเต็ปเดิม ส่ำนี้แหละพี่น้อง สวัสดีครับ